สวัสดีครับกับ ทำไปบ่นไปฮะ วันนี้ก็จะมาทำกับข้าวเหมือนเดิม มันจะเป็นผัดผักเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นผัดผักที่ เหลือจากมื้อก่อนๆก็เป็นต้นหอมดอกหอมกับ ถั่วลันเตานี่เขียวอือลือชือเลยนะฮะใส่กระเทียมหมดเลย ปึ๊บนี่ผัดลงไป นะ วันสองวันนี้ก็มีข่าวใหญ่ 2-3 ข่าวนะ ก็เป็นข่าวหลุมยุบนะที่หน้าโรงพยาบาล วชิรพยาบาลใช่ไหม ลึกมากน่ากลัวสุดๆอย่างกับหนังนะฮะ นึกว่าจะมีก็อดซิลล่าโผล่มาซะแล้วนะฮะ แต่ที่ไหนได้เป็นนะรถไฟฟ้านะครับ กับอีกข่าวหนึ่ง teaser ใหม่ Fast ภาคจบที่มีดอมกับนางเอกนะฮะ ควบรถกระบะควบรถกระบะนะ <laughs> ตอนนี้ทางค่ายก็ได้ทำการลบ teaser นั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจริงผมก็ได้ดูอยู่นะคลิปนั้นน่ะ <laughs> teaser นั้นโอ้โหนี่ไงดอมเขาควบเป็นกับควบไม้นะ ใครได้ดูบ้างนะคอมเมนต์บอกกันหน่อยฮะ <laughs> มันดีจริงๆชีวิตมึงนี่โคตรแบบว่า มีความสุขเลย เอา ไปทำอะไรได้ก็ทำไป โอ้ยโดนเตะเตาอีก กระเด็นกระดอน มีอะไรไหมลูก โอ้ยมีก็โดนหางโทษครับโทษครับลูก นะ ก็นี่ก็เป็นหมูที่เหลืออยู่ตั้งแต่ มันเกาะวัวไม่ บอกไฟก่อน นะ ผัดไป เกือบไหม้ กระเด็นขนาดนี้ ไม่เกือบหรอกไหม้แล้วเนี่ย นะ เนี่ยหมู50 บาทกินได้ 4-5 วัน อู้ น้ำมันหอยใส่ไป กินไม่ยากใส่เครื่องปรุงแค่ 2-3 อย่าง นะซีอิ๊วขาว รสขามันนอน โรยเลย ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยนะอันนี้ นี่1 ช้อนแล้วก็ที่เหลือ ไม่ยากใส่ผักลงไปเลย แล้วก็กินกินไปเถอะ อร่อยเชียว นะ ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่ง แค่นี้ ก็เป็นอันเสร็จนะครับรอสักครู่ โอ้โหครับ เห็นไหม นะเจ็บไหมขอโทษขอโทษ ครับ เตะโดนน้องเลยขอโทษครับน้ำมนต์น้องมนต์ตัวเดินตัวเก่งเนี่ย ไปเดินขอโทษลูก นะ ผัดไปให้ น้ำงวดหน่อยนึงก็กินได้นะฮะ หมูก็จะสุกพอดี นะหั่นหมูหนาไปหน่อย หลุมยุบก็น่ากลัวนะ แต่ก็ไม่ใช่ภัยอันตรายธรรมชาตินะครับ มาจากน้ำมือมนุษย์ด้วยกันนี่เองนะฮะ ก็เป็นการผิดพลาดนิดหน่อย นิดหน่อย 50 เมตรเองนิดหน่อย <laughs> นะก็ได้ว่ากันไป มีอะไรให้บ่นอีก ไม่มีอะไรนะฮะอ๋อว่าจะบ่นเรื่อง iPhone iOS ใหม่ ไม่ไหวนะฮะ iPhone เนี่ยยิ่งทำยิ่งแบบแย่นะครับ เนี่ยบ่นนะ เพราะว่า มีคนหลายๆช่องก็รีวิวเครื่องค้าง ผมก็เจอนะตอนนี้เครื่องค้างใช้เบต้าอยู่ 16 26.1 เบต้า ค้างกระจายเลย ทำอยู่คนเดียวนึงค้างไม่เข้าใจนะ อยากให้ทำให้มันดีกว่านี้นะครับ เครื่องก็ขายแพงก็ยัง ทำให้ไม่ดี อีกหน่อยจะสู้จีนไม่ได้แล้วเนาะ ทำกันเห็นไหมฟีเจอร์ ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับ อีกหน่อยถ้าเขาทำชิปเองได้นะจีนนะ ecosystem ของเขาทำได้แบบ Apple เนี่ยรับรอง Apple ตาย นี่จะสีเขียว เร่งไฟหน่อย ใกล้สุกแล้ววันนี้คลิปจะสั้นหน่อยเพราะว่า เร็ว เร็วแรงทะลุนรกฮะ ทีเซอร์ Fast Furious <laughs> ควบหมาเห็นล่าสุดมีหมาด้วยหมาบนรถหกล้อควบกัน <laughs> โคตรเจ๋ง ชีวิตอะไรคิดเยอะครับมีอะไรก็ทำทำไปเถอะ มีความสุขก็ทำทำไปเถอะ โลกจะแตกพรุ่งนี้ก็ไม่รู้นะ <coughs> บ่นอะไร บ่นไปเรื่อย ผัดให้หอมเลย ผัดแรงๆหน่อยให้หอม นี่ ไฟแดงว่าแก๊สจะหมดไหมเนี่ย อ่ะเสร็จ ปิดแก๊สได้ปึ๊บ มันเริ่มเย็นทั้งหมด นี่ฮะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วกินได้แล้ว มื้อง่ายๆของเราวันนี้ เสร็จแล้วครับ ไปกินกันดีกว่า ไปลุย